สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนิดคนโนตอีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันร้อยหกสิบสี่นะคะ ช่องนิดคนนอตเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนนะคะ เลขบนสามตัวแล้วก็สองตัวค่ะ มีสองแปดสอง สองแปดห้า สองแปดหก สองแปดแปด แล้วก็สองตัวบนนะคะ มีแปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปดค่ะ แล้วก็มีสองตัวบนอีกใบนะคะ มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสี่สาม สี่ห้าสี่หกห้าสามห้าห้า แปดแปดค่ะ เน้นหนึ่งหก สี่หกค่ะ แล้วก็มีบนสองตัวอีกใบ อีกนะคะ แล้วก็สามตัวบนด้วยค่ะ มีเจ็ดสองสอง เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหก เจ็ดสองแปด แล้วก็มีสองตัวบนนะคะ มีสองสอง สองห้า สองหก สองแปดค่ะ แล้วก็มีบน สามตัวและสองตัวนะคะ มีสองเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ แล้วก็มี บน เลขบนนะคะ มีสองเจ็ดห้า สองเจ็ดหก สองเจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวนะคะ มีเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าแปดค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสองค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง สองตัวอีกใบนะคะ มีสี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็เน้นนะคะ เจ็ดเจ็ดและเจ็ดเก้าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่าง งวดวันที่หนึ่งทับสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนิดคอนน็อตด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ